ดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลดาริ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดู รถรุ่น limited นะคะ สีดำนะคะ เป็นขับ 4 นะคะ 4x4 เราจะมาดูที่การแต่งรถของวันนี้เลย จะเป็นตัวนี้จะประกอบไปด้วยสกู๊ปด้านหน้านะคะ เป็นสกู๊ปแรด สกู๊ปม้าสีแดงนะคะ จะมีตัวหนังสือ สีแดงเป็น Ranger แล้วก็มีกระจังหน้าตัวนี้มี FORD เป็นตัวหนังสือสีแดง แล้วก็จะมีกันชน ตัวนี้จะเป็น limited เป็นชุดกันชนเหล็ก พร้อมกับแคร้งนะคะ แคร้งด้านล่างก็เป็น limited เหมือนกัน แล้วก็ ตัวนี้จะยก 2 นิ้วค่ะ มาดูที่ครอบไฟหน้าเหมือนตรงนี้เป็นครอบไฟด้านหน้า เรามาดู ช่วงล้อค่ะ ช่วงล้อตัวนี้ แม็กขอบ 20 ยางแฮงคุกนะคะ แล้วก็มีคิ้ว หมุด 6 นิ้ว เรามาดูส่วนบนกันค่ะ ส่วนบนของตัวนี้จะมีกันสาดแล้วก็ราวหลังคา แล้วก็เราจะมีมือจับให้นะคะ ครอบมือจับประตูสีด้าน แล้วก็จะเป็น สติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ตามใจชอบนะคะ เลือกสีเลือกลายได้นะคะ เรามาดูส่วนท้ายของรถคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น ฝาครอบน้ำมัน แล้วก็จะมี sport bar ให้ sport bar roll bar สามารถติดตั้งได้นะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลย เรามาดูส่วนท้ายกัน ส่วนท้ายครอบไฟท้าย ไฟท้ายจะเป็น LED แล้วก็มีที่ครอบไฟท้ายให้ กับฝาท้าย จะเป็นตัวหนังสือสีแดง ตัดกับ สีดำนะคะ จะมี ตัวนี้ กันชนหลังเป็น limited จะมีห่วงสีแดงนะคะ ห่วงโอเมก้าสีแดงให้ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อดามาได้เลยที่เซลดาริ่งนะคะ เบอร์ 0860045468 หรือที่เพจดาริ่งออนไลน์ หรือที่ LINE ฟอร์ดดาริ่งค่ะ วันนี้จบคลิป เพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ